เงินหมื่นดิจิตอลจ่ายจริงเงินสดถึงมือหลังเทศกาลสงกรานต์แน่นอน สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลัง มาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท โครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอลแจกเงินสด กระทรวงการคลังยืนยันแล้วทุกคนผู้สูงอายุมีเงินเข้าหลังสงกรานต์แน่นอน นั่นก็คือข่าวสารสำหรับเรื่องของเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองล่าสุด ทางภาครัฐจะมีการจ่ายเงินให้ครั้งสุดท้าย เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รีบผูกพร้อมเพย์ด่วนก่อนพลาดรับสิทธิ์ หมดโอกาสได้รับเงินสูงอายุทันที ใครได้รับเงินนะคะ อย่าลืมตรวจสอบได้ทางแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะนั่นก็คือข่าวสารนี้มาจากกระทรวงการคลังที่มีการแจ้งข่าวผ่านกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และได้มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้นะคะ ซึ่งสำหรับเงินสูงอายุกลุ่มนี้นะคะ จะมีการจ่ายเงินรอบเก็บตกในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นรอบสุดท้าย เนื่องจากว่ามีการโอนเข้าให้แล้วทั้งหมด สาม รอบนะคะ นั่นก็คือ ครั้งแรกในเดือนมกราคม ครั้งที่สองในเดือนกุมภาพันธ์ และครั้งที่สามเพิ่มมีการโอนเข้าให้เป็นรอบเก็บตกในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ ทางกระทรวงการคลังได้มีการสรุปความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุโดยได้มีการกำหนดไว้นะคะ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยความคืบหน้าการจ่ายเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ สาม ล้านคนนะคะ โดยภาพรวมทางกระทรวงการคลังมีการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนให้กับกลุ่มผู้สูงอายุมาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมจนถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ ตรงนี้ก็คือจ่ายเงินสำเร็จไปแล้ว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังมีผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้รับเงินอยู่อีกประมาณ สี่หมื่น คนนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีการโอนซ้ำให้ในรอบสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นั่นเอง นั่นก็คือมีการโอนเงินซ้ำให้ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยไม่สามารถโอนเงินได้สำเร็จ ซึ่งสาเหตุหลักๆก็เกิดจากการที่ไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นั่นเองนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยมีบัญชีแต่บัญชีไม่เคยเคลื่อนไหว บัญชีถูกปิด บัญชีมีปัญหา บัญชีติดเงื่อนไขนะคะ หรือว่าบางคนยังไม่มีบัญชีธนาคาร เพราะฉะนั้น ทางกระทรวงการคลังจึงแจ้งมานะคะว่าจะมีการจ่ายซ้ำเป็นรอบสุดท้าย ยี่สิบแปด เมษายนนี้โดยในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้รับเงินนะคะ ตรงนี้จะต้องรีบดำเนินการนั่นก็คือ หนึ่ง เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ และได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐให้เราเข้าไปตรวจสอบผลการจ่ายเงินนะคะว่าเรามีสิทธิ์ได้รับเงินนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบางคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะ แล้วถ้าหากว่าเรายังไม่ได้รับเงินพบว่าการโอนเงินนั้นไม่สำเร็จให้เราลองติดต่อธนาคาร เพื่อรีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับบัญชีเงินฝากที่เป็นชื่อตรงกันนะคะส่วนผู้ที่ผูกพร้อมเพย์แล้ว ถ้าหากดูแล้วเงินก็ยังไม่เข้าบัญชีนะคะ ก็ให้รีบติดต่อธนาคารเพื่อตรวจเช็คดูว่าบัญชีของเรานั้นมีปัญหาอะไร ซึ่งบางครั้งนะคะ บัญชีอาจจะถูกปิดไปแล้ว เนื่องจากว่าเคยเปิดไว้แล้วบัญชีไม่เคลื่อนไหว อันนี้ทางธนาคารเขาก็จะอายัดโดยอัตโนมัตินะคะก็สามารถไปตรวจสอบได้เลย แล้วก็รีบดำเนินการให้เรียบร้อยโดยผูกพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อให้ทันรอบการจ่ายซ้ำครั้งสุดท้าย ยี่สิบแปด เมษายนนี้นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าพ้นกำหนดการจ่ายซ้ำครั้งที่สามนี้แล้ว ทางกระทรวงการคลังเขาก็จะยุติการจ่ายเงิน เพราะถือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไม่ประสงค์จะได้รับเงินภายใต้โครงการนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยฝากช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ ช่วยดูแลนิดนึง เนื่องจากว่าในรอบนี้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ บางคนเนี่ยก็ไม่มีลูกหลานเข้าไปดูแลก็เลยยังไม่ได้ตรวจเช็คนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้ว แต่ยังไม่ได้มีเวลาไปเปิดบัญชี หรือว่ามีบัญชีแล้วยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ตรงนี้นะคะ ก็อยากให้ลูกหลานหรือว่าผู้ที่ดูแลกลุ่มผู้สูงอายุนี้ลองตรวจเช็คตรวจสอบนะคะ ยังไงแล้วให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ เนื่องจากว่าทางกระทรวงการคลังมีการแจ้งมาแล้วว่าได้ทุกคนสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุเงินจะเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้เป็นรอบสุดท้ายแต่จะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ตามโครงการนะคะ นั่นก็คือมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเราผ่านเข้าร่วมเงื่อนไขนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับเงินดิจิตอลเฟสอื่นๆนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่แน่ๆอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีจะได้รับเงินก่อนเป็นกลุ่มถัดไปนั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ